สะพัดแรงค่ะ ไดกิ้นปิดเกมเปิดรับสมัครพนักงานใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย คน พร้อมเผยโบนัสจุกๆ กระแสข่าวความเดือดหน้าโรงงานไดกิ้นอินดัสทรีประเทศไทยจำกัดนะคะปะทุขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อพนักงานกว่าพันคนรวมตัวกันเป็นคลื่นมนุษย์เรียกร้องโบนัสสิ้นปี ท่ามกลางข่าวลือมหาศาลที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลราวกับไฟลามทุ่ง ตั้งแต่ตัวเลขโบนัส สิบเอ็ด เดือน ไปจนถึงข่าวลือสุดโต่งถึง สิบแปด เดือนบวกเงินสด สองแสน บาท ซึ่งสร้างความเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยตั้งคำถามถึงความสมเหตุสมผลของข้อเรียกร้องแรงงานทันทีแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นข้อเสนอจริง แต่ก็กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้สถานการณ์ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อผู้นำสหภาพแรงงานออกมาพูดเอง เสียงลือที่ดูเกินจริงทั้งหมดก็เริ่มคลี่คลาย สหภาพยืนยันว่าข้อเรียกร้องจริงของพนักงานไม่ใช่ตัวเลขระดับสองหลักตามที่แชร์กัน แต่คือโบนัส แปด เดือน พร้อมกับเงินพิเศษ สองหมื่นสี่พัน บาท รวมถึงสวัสดิการสำคัญอย่างทองคำ สาม บาท สำหรับผู้มีอายุงานยาว ซึ่งบริษัทมีแนวโน้มจะยกเลิก ทำให้พนักงานต้องการค่าชดเชยหรือหลักประกันแทนสิทธิที่พวกเขาเห็นว่าเป็นรางวัลยาวนานหลายสิบปีของคนทำงานค่ะ ในขณะที่บริษัทเองก็ยื่นข้อเสนอในอีกภาพหนึ่ง โดยให้โบนัส ห้า เดือนเงินพิเศษ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และการปรับเงินเดือน สองเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับยืนยันว่าตัวเลขทั้งหมดผ่านการประเมินตามสถานการณ์เศรษฐกิจจริง ต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น และความจำเป็นต้องรักษาความมั่นคงของโรงงานในระยะยาวแม้ว่าจะมีรายงานว่าบริษัทเคยเสนอตัวเลขที่ใกล้เคียง เจ็ดถึงแปด เดือน หากแรงงานยอมรับการเปลี่ยนแปลงสวัสดิการทองคำ แต่ดีลนั้นก็ไม่ลงตัวและกลายเป็นหนึ่งในชนวนเพิ่มความไม่พอใจให้กับพนักงานมากขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามค่ะ จุดที่ทำให้เรื่องนี้ยกระดับจากความเห็นต่างเป็นความขัดแย้งเต็มรูปแบบ คือการที่บริษัทประกาศงดจ่ายงานชั่วคราวต่อพนักงานที่เข้าร่วมการประท้วงโดยให้เหตุผลว่าการหยุดงานจำนวนมากทำให้สายการผลิตหยุดชะงัก กระทบคำสั่งซื้อกับลูกค้าต่างประเทศ เป็นความจำเป็นเพื่อควบคุมความเสียหาย แต่ในสายตาของพนักงานส่วนใหญ่ นี่คือมาตรการกดดันที่ซ้ำเติมบรรยากาศความตึงเครียด พร้อมกับทำให้เหตุการณ์บานปลายขึ้นอย่างชัดเจนภาพพนักงานนับพันคนที่ยืนกลางแดดพร้อมป้ายข้อความเรียกร้องสิทธิ์ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล จนกลายเป็นประเด็นระดับประเทศ ความสับสนยิ่งทวีคูณ เมื่อกระแสข่าวลือกับข้อมูลความจริงปะปนกัน จนจับต้นชนปลายแทบไม่ได้ ฝั่งหนึ่งเชื่อว่าพนักงานต้องการตัวเลขสูงเกินไป อีกฝั่งหนึ่งยืนยันว่าบริษัทกำลังลดสวัสดิการที่เคยให้มาหลายปี ท่ามกลางค่าครองชีพที่สูงขึ้น จนหลายครอบครัวเริ่มไปต่อไม่ไหว ความจริงและความรู้สึกจึงปะปนกันจนเกิดเป็นวิกฤตโบนัส ที่สะท้อนภาพใหญ่ของตลาดแรงงานไทยในยุคเศรษฐกิจผันผวน แม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่าตัวเลขสุดท้ายจะลงเอยที่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีฝ่ายใดผิดหรือถูกแบบขาวดำ ทั้งบริษัทที่ต้องรักษาความมั่นคงขององค์กร และพนักงานที่ต้องการผลตอบแทนตามภาระงาน และสิทธิที่เคยได้รับมานาน ทุกอย่างจึงกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ว่าการเจรจารอบใหม่จะนำพาไปสู่ข้อตกลงกลางที่ทุกคนเดินต่อไปพร้อมกันได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นสัญญาณไปยังโรงงานอื่นทั่วประเทศว่า ยุคโบนัสแบบเดิมอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่อึ้งหนักเข้าไปใหญ่เมื่อทางด้านของเพจแจ้งข่าวคนไทยทำงานในเกาหลี ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่า ข่าวด่วนบริษัทดังประกาศรับสมัครพนักงานใหม่แล้ว หลังสั่งปิดงานงดจ้างกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย ตำแหน่งงานว่างเพียบ ล่าสุดยืนโบนัส หก เดือนบวก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขึ้นเงินเดือน สองเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจไปเลย กลับไทยยังไม่มีงานไปเลย แต่กระแสข่าวนี้จากที่ตรวจเช็คยังไม่มีการยืนยันจากบริษัทไดกิ้นอย่างเป็นทางการ ยังไงก็ตามอย่าเพิ่งออกจากงานไปสมัครกันนะคะ เดี๋ยวจะตกงานฟรีกันค่ะ